เฟรมเรามาเจอกันแล้ว
เวฟเวฟน้องเวฟ
เออ น้องเวฟ โอ้โหเฟรมอีกแล้ว ไหนโอ้โห มีทุกไซส์เลยว่ะเฟรม ยังกำลังจะไป
เวฟตก
บางเลน บึงบางเลน นัดพวกเอาไว้ ไปไหนเนี่ยจีบสาวเหรอ
โอ้ยผมเที่ยงผมไปทำงาน
อ๋อ เนี่ยออกกล้องนะเนี่ย นี่นี่
ถ่ายโอ้ยติดตามด้วย
นี่นี่นี่ โอเคครับครับ น้องน่ารักนะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้ารักนะครับ อยู่กับน้ารักอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เรามาหมายแถวบางเลนนะ มาแถวบางเลน นัดน้องคนหนึ่งเอาไว้นะครับ อย่าไปดูว่าจะเป็นใครนะ มาร่วมแจมตกปลาด้วยกัน เฮ้ย เฮ้ยแก้คันว่ะ เฮ้ยบริษัทแก้คันว่ะ เนี่ยเรา เอฟ ซี น้องเขาเลยอ่ะ ไปทุกคนไปกัน เออเขาอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย อยู่ฝั่งโน้นวะ น้องมันอยู่ฝั่งโน้นนี่ว่ะ โอ้โห ได้แยะ แต้มที่เจ็ด โอ้โห แต้มที่เจ็ด แต้มที่แปด โอ้โห แปดแต้มแล้ว แน่นอนว่ามันหาปลากันยังไงวะเนี่ย อ๋อ นู่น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 น่าจะนู่นแหละ ดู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 ไปไหนอะ อ้าว อ๋อ นู่น โอ้ ได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
<laughs> สวัสดีครับ ไปไปทางไหนมา
เนี่ยนั่งเล่นอยู่นี่แหละรอ
เหรอ อ้าวไม่ไม่ได้เอาไอ้ถังมาเหรอ
ไม่ได้ถังมา
ปล่อยเหรอ
ไม่ใจบอก
ไหน นี่ฮะน้องเฟรม เรามาเจอกันแล้ว
เวฟเวฟน้องเวฟ
เออ น้องเวฟ โอ้โห เฟรมอีกแล้ว ไหน โอ้โห มีทุกไซส์เลยว่ะเฟรม เวฟ
ใจ แต่นี้ก็กัดหมด
เก็บทุกไซส์เลยไหม
ใช่อันนี้เก็บทุก
<laughs> อันนี้ไม่มีอะ เวฟ
ไปดูไหมอ่ะไปดูไหมนู่นด้วย
ไปไป เอ็งออกมาแต่เช้าเลยเหรอ
วันนี้ผมตื่นสายผมออกมาแปดโมง
อ๋อ
เอ้ยเด็กเลยออกมาก็หกโมงพอดี
โอเค ให้มาดูหมายนี้ เวฟบอกว่า ไล่กัดอยู่เมื่อเช้าเนี่ย ดู มันจะล่อผมป่ะเนี่ย โอ้โหแต้มแรกของเรา แต้มแรกของเราต้องมีนะ ใช่ไหมเวฟ แต้มแรกของน้าต้องมาแล้ว น้าเมย์บอกไปด้วยมึงก็ลางานมาดิ
เออนี่บอกไปรู้ เออเป็นหมาทางตีเลย
คุยกันอยู่เมื่อวานเนี่ย ดี ซี เอ็กซ์ เอ้า มันนอนอะไรตรงนี้
ไปตั้งแต่วันนั้นยังยังไม่มีแบบ ปากฉีกเลย
ใช่ไหม
ปกติผมใช้ซื้อมาถึงจะแบรนด์อะไรก็ตามอ่ะ ตอนนี้ปากฉีกแล้ว ไม่ปากฉีกก็แบบตอนเราวัดอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วไม่โดนปลา ตัวเบ็ดมันจะแบบ แทงเข้าเนื้อยางอ่ะ
อืม
เออมันก็จะค่อยๆขาดค่อยๆขาดแต่นี่ยังไม่แทงเข้าเนื้อยางสักครั้งเลย
ใช่ไหม
ใช่
อ่าแสดงว่าใช้ได้อยู่เนาะ
ได้ใช้ได้ เสียงแบบเล้ามากเลยแหละ
<laughs> โบบาหน่อยวะ วันนี้จะพามาหาปลาเกลือกับ เวฟนะนะเวฟ
เดี๋ยวต้องนู่นตรงที่ผมบอกไง
ใช่ไหม
ตรงหลุมปลาหน่อย
<laughs> ตรงหลุม
ห้าตัว
โอ้โห
ห้าตัวนะ
หลุมนั้นนี่หลุมแบบหลุมวิเศษนะ
ใช่ ผมตี ตีแล้วก็แบบถ้ามันเงียบก็พักไว้นั่งเล่นสักพักหนึ่ง
อืม
ก็ตีซ้ำใหม่
อือหือ เวฟเจอหลุมวิเศษ ทุกคน
ตกในบ่อเขาว่า
กินง่ายๆแถวๆนั้นเรา ไม่ต้องไปกินอะไรมาก คิดง่ายๆแถวๆนี้ ถ้าน้าเมเจอนี่ตีทั้งวัน ไม่ไปไหนหรอก ลมแรง ลมแรงมากเลย วันไหนมานี่คือลมแรงเลย น้าวคันโปรดมาแล้วนะวันเนี้ย เดี๋ยวเองรอดูคันคันโปรดของน้าเมนะ โคตรโหดอ่ะ แข็งโป๊กอ่ะเหมือนไม้หน้าสามอ่ะ
ผมชอบแต่ ลอกสี หลายๆสี
<laughs> น้าน้าให้ลอกไป หนึ่งตัวก็ไม่เอาไม่เปลี่ยน แบบชอบอ่ะเออ งัดชะโดมาแล้วนะนะ ชะโดมาหลายตัวแล้ว <laughs> แน่นอนนะ หลายแอปเบลอะนะแม่งแซวมันทุกวันทุกตลอดอะ <laughs> นะมี เวียบติดใจลอกนะมี ลอกนะมีแม่งแข็งโป๊ก ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยจ้าเรียบร้อยจ้าแน่นแน่น แน่นแน่นฮะใสสวยฮะ โอ้โห โอ้โห ปลาโลมาเลยเฮ้ย โอ้โห ปลาโลมาเลย ใสสวยโอ้โห นี่แหละชอบไซส์นี้ ชอบไซส์นี้เพชร ชอบไซส์นี้
โอ้
สวยนะ
ผมว่าโลกว่านั่นแหละ
นะ ได้เลยแหละ นะเมดูนะ ดูนะนะเม เอ้ยมึงมึงมึงขิงกู
ปลาด้วย
นี่ไม่มา โอ้โหน่าจะโลกว่า
ปลาป่านะไม่ใช่ปลาคอกนะบอกไว้ก่อน
อ่า ปลาป่าด้วย ใช่ไหมเวท สวยๆฮะกินกบยางน่ารักนะครับ ดูฮะเต็มปากเลย นี่ เต็มข้อเลยล่อเต็มแข้ง
รอดมาได้ไงวะไซส์นี้
ล่อได้ไง โอ้โหดู
แต้มแรกครับ
สวยๆนะเวฟนะ
สวยเลยแหละ
ตัวนี้ประมาณ โลกว่าได้นะ
ผมว่าน่า โลหนึ่งโลสองอ่ะ
อ่า
ว่า
ประมาณโลหนึ่งโลสองนี่แหละเวฟ สุดๆครับผม อันนี้ มาเพิ่งมาฮะ เพิ่งมาก็จบแล้ว นะ พี่เราไปปิดกล้องไอ้เหี้ย <laughs> ผมเมื่อกี้ไปปิดกล้องนะ กัดของเวฟพอดีโอ้ไซส์สวยเวฟ เอาเลยน้อง ไซส์สวยไซส์เท่ากันแน่นอน น่าจะคู่กันน่ะ อ่า ไกลๆน้อง หนูสวยเสียงหวานเจี๊ยบ ยอดผักบุ้งฝั่ง ขวานู้นน่ะเว็บเลย กอบัวไปนะ ยอดผักบุ้งเว็บกอบัว เลยกอเออนั่นแหละ โอ้โห มึงไปอยู่กับน้าเมย์ได้นะเนี่ย แม่งน้าเมย์เองมีคู่แล้วน้าเมย์
เฮ้ยอะไรวะ
ฮะ
ลงไปเหมือนลากเข้าไป
เอาแล้วครับ ปั๊บโอ้ยเย้ยขายเออ น้ำดันเลย <laughs>
เดี๋ยวมันจะขัด
ตีเล่นนะนึกว่าไม่มี ก็เห็นเองตีอยู่ตรงนี้ตั้งนาน เออ <laughs> กัดเลยเว้ย น้าก็คิดว่าแบบเฮ้ยน้ำดัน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 หน่อยดันหน่อยอะไรเงี้ยนะในใจนะ แม่งดันจริงๆเว้ย เมื่อกี้ตัวที่สองกำลังจะมา ไม่น่าเลยเหรอไม่น่าพลาดอ่ะ สวยอยู่สายสวยอยู่ไซส์เนี่ย action ไหนก็กัดไว้ที่เนี่ย พี่กอแรงๆนะก็เอาช้าก็เอาอ่ะ ปะ ฝั่งนั้น
ขยับไปตรงแถวกระเบื้อง
นี่นะ ขอแย่งขอแย่งปลาเฟรมหน่อยนะเฟรม
<laughs>
ดูดัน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 
โอ้ดัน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  เดี๋ยวไม้ต่อไปนี่แหละ
ต่อไปมีแน่นะ
ป๊อป
ชอบ action แบบ แบบเบาๆใช่ไหมเฟรม
อืม
นู่นคุณล่อ ล่อออก
รอในบ่อเลย
ไม่พอ
อุ้ย นี่ไงผมว่าแล้วมันมาอุ้ย
นะได้ไหน เอาอีกสักแต้มนึงนะขอ